ไปมงเอาเดีนเอาเรื่องจริงมาเลย่อแราแล้วพังมั้ใส่นะครับโอ้ยแปลคขับแปลคขับที่นี่ดีอะไม่ค่อยเต็มนพลาดเลยไม่เหมือนเมื่อคืนอำไมวะเมื่อคืนจะลุกจะลุกพี่เกจะเดินเล่นเดินลุกวันนี้แม่กูนั่งเรียบร้อยจังเลยทำไมตะกุบเออนี่นะไปเดินอีกเนึ่งรอบออกกำลังกายขากระมั้งโวยว่ายังไงมีอะไรพูดเลยแกทำเรื่องคลิป เออเรื่องกิฟต์กิฟตปักกิฟติดผมที่พี่ซื้อให้วันนั้นน่ะอยู่ป่างอ๋อกิฟติดผมที่พี่ซื้อให้ฉันน่ะเหรอคือว่าฉันเอาไปติดหางหมูเรียบรนะ้ยอยแล้ว เป็นไรเป็นไรไุเลยคยยะคุนคนนอะไรก็มึงหอคนนนไม่คนกินหมูนเล่คุ้ยนได้นไม่เคยินคเสียใจเลยนมีหน้าที่ทะไร่ว่านจะกินไข่เคียวน้อยเนี่ย